มีมิติที่หลากหลายนะ <coughs> มิติยังไงบ้าง เช่นถ้าเราบอกว่าดีลของอเมริกากับอังกฤษเนี่ยเป็นต้นแบบของการเจรจา กับประเทศอื่นๆด้วยเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ ประเด็นเพราะว่าอังกฤษกับอเมริกาเนี่ย อังกฤษในขาดดุลการค้ากับอเมริกานะครับอเมริกาได้ดุลการค้ากับประเทศอังกฤษ ประมาณสักหมื่นกว่าล้านเหรียญเพราะนั้นจะเอาเป็นต้นแบบในการเจรจาสำหรับประเทศในอาเซียนหรือประเทศในเอเชียหรือทั่วโลกไม่ได้ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยทำไมเขาจบดีลเร็ว นะครับเพราะว่าจริงๆอังกฤษกับอเมริกามีความสัมพันธ์มาทางเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานและก็ความร่วมมือทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นอากุสนะครับ AUKUS นะครับหรือเรื่องอื่นๆนะครับ สามเนี่ยประเด็นที่อังกฤษกับอเมริกา ไม่แน่ใจในลงนามหรือเปล่านะ ในข่าวไม่แน่ใจว่ามีการลงนามหรือเปล่า <coughs> อาจจะใช้คำว่าดีลนั่นแหละเป็นการตกลง ซึ่งจะมีผลทางกฎหมายหรือไม่ก็ถือว่าต่ำมาก ในข้อตกลงนี้ผมคิดว่าเป็นข้อตกลงที่ยัง คือก่อนหน้านี้เนี่ย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาใช้คำว่า full ก็คือเต็มที่
ค่ะ
and comprehensive ก็คือครอบคลุมสมบูรณ์แบบแต่พอมาดูในไส้ในแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้ครอบคลุมเท่าไหร่ ผมว่าประเด็นหลักของการดีลนี้นะครับนะเป็นเรื่องของ อุตสาหกรรมรถยนต์และเหล็ก เสียส่วนใหญ่ เพราะว่าเราเห็นว่าตัวที่จับต้องได้ชัดเจนเนี่ยก็คือการ ปลดล็อกภาษีนำเข้ารถยนต์เข้าไปอเมริกาจาก 25% เหลือ 10% นะครับเหล็กและอลูมิเนียมเนี่ยสหรัฐปลดล็อกให้ เหล็กอังกฤษเข้าไปอเมริกาเนี่ย 0% นะครับ ภาษีที่เป็นภาษีสากล Universal Tariff เนี่ย สหรัฐก็ยังเก็บอยู่ 10% นะครับเพราะนั้นตัวที่ชัดเจนโอเค ในเรื่องของการซื้อเครื่องบินอันนี้ก็จะเป็น สหรัฐได้ประโยชน์ 10% ภาษีสากลก็สหรัฐก็ยังได้ประโยชน์อยู่ 10% รถยนต์สหรัฐก็ยังเก็บอยู่
ค่ะ
10% ผมคิดว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นต้นแบบ สำหรับประเทศอื่นๆในการเข้าไปเจรจากับสหรัฐโดยเฉพาะยิ่งประเทศส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ขาดดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกา อีก 20 ประเทศคือใน 30 ประเทศที่ค้าขายกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย30 ประเทศที่ค้าขายอเมริกาเนี่ย ขาดดุลอเมริกาขาดดุล 95% ซึ่งใน 10% นั้นเนี่ยใน 10 ประเทศเนี่ย
ค่ะ
ใน 10 ประเทศเนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นอังกฤษที่ขาดดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาก็คือสหรัฐอเมริกาได้ดุล แล้วก็จะถูกเก็บภาษี 10% เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยอีก 20 ประเทศและอื่นๆเนี่ย มันเป็นประเทศที่ได้ดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นจะใช้เป็นต้นแบบไม่ได้
ค่ะ
แล้ว ของจริงเนี่ยอยู่ที่จีน ข้อตกลงจริงๆเนี่ยอยู่ที่จีนดีลจริงๆเนี่ยต้องดูที่จีนในวันเสาร์ในพรุ่งนี้
อืม
นะแต่ที่คุณกีตาร์พูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการนับหนึ่ง ของการเจรจา การค้าภาษีทรัมป์กับจีนกับสหรัฐนะผมคิดว่าไม่ใช่นับหนึ่ง ผมคิดว่าเป็นการนับหนึ่งของการคุยกัน ตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามารอบที่สอง <coughs> คุยกันเพื่อปรับความเข้าใจสมมุติผมกับคุณลิซ่าเนี่ย <coughs> มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกัน <coughs> มาหลายเดือนแล้วก็เป็นโอกาสที่ผมกับคุณลิซ่าคุณกีตาร์เนี่ยนะครับ มาคุยกันว่า เป็นแบบไหนก่อนจะเข้าไปสู่เรื่องของข้อตกลงอื่นๆเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นการปรับความเข้าใจ ยกแรกของการปรับความเข้าใจแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดี สำหรับสองประเทศนี้แล้วก็ความ ตึงเครียดทางเศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ยก็เราเห็นสัญญาณที่ดี ผม ไม่ได้คาดหวังมากว่าพรุ่งนี้จะจบ สวยหรู เพราะอะไรครับเพราะว่าจีนยื่นคำขาดไว้ว่า ถ้าจะเข้าไปสู่การเจรจา สหรัฐจะต้องมีความจริงจังจริงใจไม่กลับไปกลับมา ไม่กลับไปกลับมา <coughs> ซึ่งเราเห็นว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกลับไปกลับมา เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจีนเขาไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปสู่ยกหนึ่งของการเจรจาของประเทศจีนนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาคุณต้องชัดเจนก่อน
ค่ะ
แล้วจีนก็ถ้าจะสู้กันเรื่องภาษีจีนบอกว่าไม่ยอมคุกเข่าให้กับสหรัฐอเมริกาแน่นอน นะครับแล้วก็ต้องเป็นธรรมในการทำมาค้าขายด้วย นะครับ
ค่ะดังนั้นคือจะคาดหวังอะไรที่เป็นตัวเลขชนิดที่ว่าเราจะเห็นการประกาศลดภาษีเราจะเห็นการนำเข้าสินค้าหลายๆประเภทออกมาเป็นข้อตกลงที่เป็นดีลแบบนั้นเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ <coughs> ไม่น่าจะเกิดขึ้น ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีความ ของจีนกับสหรัฐอเมริกามีความซับซ้อนทั้งในมิติของการค้าและก็มิติของเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องของการ มาปรับความเข้าใจเพื่อจะพัฒนาเข้าไปสู่การเจรจาในยกที่หนึ่ง
ค่ะ
จีนเนี่ยเพราะนั้นสหรัฐอเมริกากับอังกฤษเนี่ยผมว่ามันเป็นหนังตัวอย่าง
ค่ะ
หนังจริงเนี่ยจีนกับสหรัฐอเมริกานะเพราะจีน นี่ได้ดุลการค้ากับสหรัฐเกือบ 300,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ จีนมีประเด็นเรื่องของสหรัฐในไปพึ่งพิงตลาดจีนจีนไปพึ่งพิงเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะยิ่งเซมิคอนดักเตอร์ นะสหรัฐอเมริกาก็พึ่งพิงสินค้าจีนเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นมันมีมิติที่หลากหลายทั้งสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมและบริการ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกับของอังกฤษ
อืม
กับสหรัฐอังกฤษสหรัฐเนี่ยไม่ค่อย
ค่ะ
เกิน 50% น่ะเป็นสินค้าอุตสาหกรรม แต่ของจีนนี่มีทั้งเกษตรอุตสาหกรรม สินค้าเกษตรเยอะแยะมากมายเสื้อผ้ารองเท้าสินค้าอุปโภคบริโภคเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นมันมีรายละเอียด detail นะค่อนข้างจะมากกว่าผมก็คิดว่า มันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปอีกเยอะแยะ ทั้งมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวเรื่องการค้าอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องของความ
ค่ะ
ขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์บทบาทของจีนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับในประเทศต่างๆอีกมากมายอย่าลืมนะครับว่า1ในที่สหรัฐ1ใน3ข้อที่สหรัฐมีความกังวลในการที่ขึ้นภาษีทรัมป์เนี่ยนะครับก็คือ1อิทธิพลทางเศรษฐกิจของประเทศจีนสินค้าจีนที่ผ่านประเทศต่างๆเข้าไปในสหรัฐอเมริกานะมันเป็นเรื่องของ copyright มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์มันเรื่องของสิทธิบัตรมันเป็นเรื่องของ การอุดหนุนภาคการผลิตของประเทศจีนมันอีกเยอะแยะมากมายมีหลายหลากหลายประเด็นเพราะฉะนั้นการที่สหรัฐ ดีลจบดีลกับอังกฤษก็ไม่ได้สมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้สมบูรณ์นะครับจริงๆสหรัฐกับอังกฤษเนี่ย เขามีแผนที่จะทำ FTA กันอยู่แล้ว
อืม
เขามีแผนจะทำ FTA อยู่แล้วตั้งแต่สมัยทรัมป์หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนักที่จะ จบดีลกันเร็วแล้วก็แซงหน้าแซงโค้งกับประเทศอินเดียผมคิดว่าประเทศอินเดียน่าจะเป็นประเทศที่2ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เห็นว่าสกอตต์เบเซนรัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าดีลแรกนี่จะเป็นของดีลอินเดีย ป <coughs> รากฏว่าอันนี้เข้าไปของอังกฤษเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ ผมคิดว่ามันก็น่าจะถ้าบอกว่าเป็นภาพ อังกฤษกับอเมริกาเนี่ยจะเป็นภาพสำหรับใครผมคิดว่าเป็นภาพสำหรับสหภาพยุโรป เป็นภาพสำหรับสหภาพยุโรปในการเจรจากับสหรัฐมากกว่าสหภาพยุโรปเนี่ยเจอภาษีของทรัมป์ไป 20% นะเจอภาษีซ้ำไป 20% เพราะนั้น เรื่องเหล็กเรื่องรถยนต์เนี่ยยุโรปก็เจอเหมือนอังกฤษเจอ 25% เหมือนกัน เพราะนั้นสหภาพยุโรปอาจจะต้องไปดูว่าอังกฤษไปดีลกับ สหรัฐอเมริกาอย่างไร สหรัฐอเมริกาอังกฤษเปิดตลาดปศุสัตว์ นะครับให้กับสินค้าเกษตรของอเมริกา นะเพราะฉะนั้นของยุโรปเนี่ยคุณกล้าเปิดไหม เพราะในขณะที่ปศุสัตว์ยุโรปก็มีปัญหาเยอะ เรื่องของ การปล่อยก๊าซมีเทนออกมาเรื่องของโลกร้อนเนี่ยยิ่งปล่อยเข้ามาอีกเนี่ยนะครับ สองเด้งเลยเพราะนั้นนี่ผมก็เป็นภาพ ของต่อสหภาพยุโรปมากกว่าครับ
ค่ะแล้วดีลของอังกฤษกับสหรัฐเนี่ยเรียกว่า win-win ได้ไหมคะอาจารย์ใครได้ใครเสียมากกว่ากันคะดีลที่ออกมา
ผมคิดว่าได้ทั้งคู่ในระดับหนึ่ง สหรัฐก็คือจริงๆ ในการลดภาษี 25% ของรถยนต์เนี่ยสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์นี่ก็ปรับ เกณฑ์พิเศษอยู่แล้วสำหรับภาษีรถยนต์อยู่แล้วเพราะว่า3
ค่ะ
big name ของอเมริกา3 big name ของรถยนต์อเมริกาเนี่ยเขาเรียกร้องอยู่แล้วเช่น 85% ที่วัตถุดิบของรถยนต์ที่อยู่ในเม็กซิโกแคนาดา เข้ามาในสหรัฐอเมริกาเนี่ย 85% นะ ไม่ต้องเสียภาษี 25% วัตถุดิบที่ใช้ของภายในประเทศ 50% เนี่ยจะได้ภาษีคืนเข้าไป อีกประมาณสัก3ถึง2ถึง3% เพราะนั้นเป็นธีมเป็นหัวข้อที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการจะปลดล็อกเรื่องของรถยนต์อยู่แล้ว เพราะนั้นแต่มากรณีนี้ถามว่าสหรัฐได้อะไรสหรัฐก็ยังได้ 10% นะ สหรัฐได้ 10% ของรถยนต์สหรัฐได้ 10% ของ Universal Tariff ก็ไปอีก 10% เพราะนั้นสหรัฐได้อังกฤษได้อะไรอังกฤษก็ได้ขายจากัวขายโรลส์รอยขายแลนด์โรเวอร์ให้กับและชิ้นส่วนรถยนต์ก็ขายกับอเมริกา นะครับผมคิดว่า win-win ประเด็นเรื่องของ อย่างเช่นที่คุณกีตาร์พูดถึงประเด็นเรื่องภาษี 2% ของ บริการดิจิทัลก็อังกฤษก็ไม่ได้ลดให้ก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิม
ค่ะ อืม
ประเด็นเรื่องมาตรฐานสินค้าเกษตร นะที่สินค้าเกษตรจากอเมริกาเข้าไปอังกฤษเนี่ยอังกฤษก็ยังยืนเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรเดิมอยู่นะก็คือมีความเข้มงวดเพราะนั้นก็ถือว่า win-win ในระดับ หนึ่งของการเจรจาแต่จะบอกว่า จบดีลแบบนี้เป็นแบบเป็นข้อสรุปให้กับประเทศ
ค่ะ
ไทยเป็นข้อสรุปให้กับประเทศอาเซียนไม่ได้เพราะว่า เขาอังกฤษขาดดุลการค้าแต่ไทย อาเซียนได้ดุลการค้ากับอเมริกาเพราะนั้นการดีลผมว่ามีคนละอย่างกันแล้วก็ส่วนใหญ่ในสินค้าที่เขาเทรดกันระหว่างอังกฤษกับอเมริกาเนี่ยนะครับก็เป็นสินค้าอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะสินค้าอุตสาหกรรมส่วนใหญ่นะครับเพราะนั้น win-win ครับก็ win-win อันที่หนึ่งอันที่สองผมคิดว่ามันเป็นสัญลักษณ์ มันเป็นสัญลักษณ์ของการจบภายใน90วัน นะ
อืม
ก่อน90วันนะสัญลักษณ์ว่าเนี่ยคุณเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
มันมีประเทศที่ จบดีลกับสหรัฐอเมริกาได้แล้วแต่ต้องบอกว่าในการจบดีลเนี่ยเป็นประเทศที่ ขาดดุลการค้ากับอเมริกานะครับมันไม่ใช่เป็นประเทศที่ได้ดุลการค้ากับอเมริกานะครับ
ค่ะ
ประเด็นต่อไปก็คือว่า อังกฤษจริงๆเนี่ย เขาก็ต้องการทำ FTA กับประเทศต่างๆอยู่แล้วหลังจากที่ Brexit ออกมาจากยุโรป เขาก่อนหน้านี้เนี่ยนะเขาก็ไป ลงนามข้อตกลงทางการค้าและการลงทุนกับอินเดียอยู่แล้วเพราะนั้นเขาก็ต้องการที่จะเปิดตลาดจากเดิมที่เขาอยู่ในสหภาพยุโรปนะครับผมคิดว่ามันทั้งตัวความสัมพันธ์ของสองประเทศ ทั้งตัวความสัมพันธ์ของผู้นำทั้งตัวของทุนที่ทั้งสองประเทศมีอยู่
ค่ะ
นะ200 กว่าปีเนี่ย บวกกับ การมีประเด็นเรื่องภาษีใหม่ๆมันทำให้การจบการดีลของทั้งสองประเทศมันง่ายขึ้น ของจริงอยากจะฝากท่านผู้ฟังคุณกีตาร์ของจริงเนี่ยจีนครับ
ค่ะ
จีนเนี่ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับผม
แล้วกับจีนแม้ว่าเรายังคาดหวังเรื่องผลลัพธ์ในการลดภาษีต่อกันการนำเข้าสินค้าระหว่างกันได้ยากนะคะแต่อาจารย์มองว่าหัวข้ออะไรที่ทั้งสองฝ่ายเขาจะหารือกันนะคะเพราะว่าก็เป็นตัวจริงของในการเจรจาทั้งคู่นะคะฝั่งของสหรัฐก็รัฐมนตรีคลังผู้แทนการค้าฝั่งของจีนก็รองนายกแล้วก็จะมีผู้แทนการค้าที่อยู่ที่ WTO มาเจรจาด้วยเหมือนกันค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าอันที่หนึ่งก็คือได้พูดไปแล้วคือ ความจริงจังจริงใจในการแก้ปัญหาดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาการขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนึ่งไม่โลเล นะหนึ่งต้องไม่โลเล สอง เรื่อง การขาดดุลการค้าของสหรัฐอเมริกาผ่านการขึ้นภาษีเนี่ยจีนต้องการให้ยกเลิก จีนต้องการให้ยกเลิก เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ผมคิดว่าก็เป็นสองเรื่องใหญ่แล้วที่จะจบกันได้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
ประเด็นที่สามก็คือประเด็นเรื่องของ สินค้าเทคโนโลยีพวกเซมิคอนดักเตอร์ พวกยา นะครับพวกเครื่องบินพวกนี้นะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สองประเทศเนี่ยกำลังมีปัญหาซึ่งกันและกันในแง่ของแต่ละคนก็ขาด ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า3ประเด็นนี้น่าจะเป็น3ประเด็นใหญ่แล้วก็จบด้วยการที่จะจริงจังจริงใจในการเจรจา หรือไม่เพราะจีนยืนยันชัดเจนว่าการขึ้นภาษีแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นตัว มันไม่ยุติธรรมกับ ประเทศจีน แล้วก็ทำลายการค้าแบบพหุภาคี นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของความจริงจังจริงใจมากกว่าครับคุณกีตาร์
ค่ะอาจารย์อาจคาดการณ์ว่าเรื่องตัวเรทภาษีนะคะซึ่งจีนก็บอกนะคะจะคุยกันเนี่ยลดภาษีให้ก่อนเลยนะคะจากที่ขึ้นภาษีเขาไปแต่ทีนี้ภาษีที่กำแพงของสหรัฐตั้งไว้เนี่ยสูงมาก 145% จีนเองก็ตั้งไว้สูงเหมือนกันนะคะ 125% นะคะอาจารย์ประเมินว่าปลายทางเขาจะลดต่อกันและกันได้มากน้อยแค่ไหนคือคุณทรัมป์บอกว่าลดแน่แต่มันไม่เหลือศูนย์แน่นอน
ถูกต้องครับโดนัลด์ทรัมป์เคยบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยภาษีเฉลี่ยทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยเกือบ200ประเทศในประมาณสัก 20-50% 20-50% เพราะนั้นถ้าเราเอาฐาน
ค่ะ
145% ที่สหรัฐเก็บ 125% ที่จีนเก็บอาจจะปรับมาเหลือ 20-50% อันนี้อันที่หนึ่ง ในระดับประเทศอันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของลายสินค้า ลายสินค้าผมคิดว่ามีความแตกต่างกันเช่นรถยนต์เหล็กเซมิคอนดักเตอร์อันนี้ก็อาจจะมีการเก็บพิเศษที่อาจจะไม่อยู่ใน 20-50% นะครับเพราะนั้นก็มีอยู่2ระดับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสมมุติจบกันที่แบบนี้เนี่ยนะครับสมมุติจบ 20-50 แต่ละประเทศจะมั่นใจได้ไงว่าโดนัลด์ทรัมป์จะไม่เปลี่ยนใจ หรือจีนจะมั่นใจได้ยังไงว่า
ค่ะ
20-50% จากการเจรจากันในหลายรอบถัดไปเนี่ยทรัมป์จะไม่เปลี่ยนแปลง ไป นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญรวมทั้งประเทศไทยและประเทศอื่นๆด้วยเพราะทรัมป์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา นะครับเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นดีลก็เปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็น MOU ก็เปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็น agreement ข้อตกลงก็เปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็น FTA ทรัมป์เคยทำมาแล้วกรณีของ US MCA นะสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกแคนาดาก็ทำมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เลย นะสุดท้ายแล้วผมคิดว่า2ประเทศนี้จีนกับสหรัฐอเมริกาจะจบด้วยการเหมือนกับที่ทรัมป์หนึ่งก็มีข้อตกลงทางการค้าในเฟสหนึ่ง นะเฟสหนึ่งนะจำได้ไหมครับในสมัย
ค่ะ
2017ถึง2020เนี่ย มันมีข้อตกลงทางการค้าฉบับหนึ่งเป็นเฟสหนึ่ง ก็ปัจจุบันก็ยังอยู่นะ ผมคิดว่าจะจบกันแบบนั้นแหละ
ค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าแรงกดดันทั้งสองประเทศเนี่ย จีนไม่มาเจรจาก็ไม่ได้นะครับเพราะตลาดสหรัฐเป็นตลาดใหญ่จีนจะกระทบเรื่องเศรษฐกิจจีนกระทบเรื่องการว่างงาน จีนจะกระทบต่อโรงงานการผลิตของประเทศจีนเพราะนั้นจีนก็ถูกบังคับให้เข้ามาเจรจากับสหรัฐอเมริกาอเมริกาก็สินค้า 80-90% ที่ขายกันในอเมริกาเนี่ยเป็นสินค้าจากประเทศจีน คนที่ทุกข์หนักมากที่สุดขณะนี้ก็คือคนอเมริกา นะราคาสินค้าแพงเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีเงินซื้อข้าวของมีการกักตุนการค้าสินค้ากันขนาดนี้เพราะนั้นสองประเทศถูกบีบคั้นด้วยเศรษฐกิจภายในประเทศของตัวเอง เข้ามาทำให้ต้องมาเจรจายังไงก็ต้องมีการเจรจาและก็จบดีล ในที่สุดแต่ดีลจะเป็นแบบไหนอย่างไรอันนี้ก็จะแตกผมคิดว่า แตกต่างกับสหภาพยุโรปแตกต่างจากอังกฤษแล้วก็ดีลอังกฤษแล้วก็ดีลของสหรัฐอเมริกาแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะแต่อย่างกรณีอย่างเฟสวันที่เคยทำตอนยุคคุณทรัมป์หนึ่งนะคะที่มีการซื้อสินค้าเกษตรซื้อถั่วเหลืองเนี่ย ดีลก็ยังคงค้างคาแล้วก็ยังไม่สามารถทำตามข้อตกลงกันได้เลยนะคะอาจารย์คะคือเขาจะกลับไปใช้ในแบบแรกหรือว่าเขาจะสร้างข้อตกลงขึ้นมาใหม่แล้วก็ต้องหาทางเพื่อที่จะทำให้สามารถดำเนินการตามดีลให้ได้ทั้งสองฝ่าย
ครับ ผมคิดว่าอันใหม่ ผมคิดว่าอันใหม่ ภายใต้สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
นะครับน่าจะเป็นอันใหม่นะครับอันเดิมเนี่ยยังใช้ยังทำงานไม่หมดนะครับเข้าใจว่า ผมจำตัวเลขไม่แน่ใจเป็น 200,000 ล้านเหรียญที่จีนจะต้องเปิด ตลาด ให้กับสินค้าของอเมริกาหรือเปล่าผมว่าน่าจะเป็นอันใหม่ และก็บวกกับเรื่องอื่นๆเข้าไปด้วยในอันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการค้าอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการลดการขาดดุลการค้าอย่างเดียวอันใหม่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการขาดดุลการค้า
ค่ะ
เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี
อืม
เรื่องของ สินค้า ลิขสิทธิ์อื่นๆเข้าไปด้วย
ค่ะ
เรื่องของการ จัดการอัตราแลกเปลี่ยน เรื่องของการ เข้าไปแทรกแซงตลาดไปอุดหนุนภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกาของจีนในภาคการผลิตต่างๆอันนี้เป็นเรื่องที่สหรัฐ ให้ความสำคัญทั้งสิ้นเรื่องของอาจจะเลยไปถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชน
อืม
ในซินเจียงหรือเปล่า
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยมันกลายเป็นปัญหาประเด็นประดังเข้ามาทั้งหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าสหรัฐจะจบดีล กับจีนแบบไหน การค้า เทคโนโลยีสิทธิมนุษยชน ค่าเงินหยวน การอุดหนุน ภาคการผลิตของ จีนนะครับการแทรกแซงตลาดสินค้าของประเทศจีนที่ทำให้สินค้า มันราคาถูกการเรื่องของ สิทธิบัตร นะครับลิขสิทธิ์ต่างๆสมมติว่ามีสัก6ประเด็น6ประเด็นที่สหรัฐมีความกังวลกับประเทศจีนจะหยิบเฉพาะเรื่องการค้าอย่างเดียวใช่ไหม ผมคิดว่าอาจจะเพิ่มเรื่องของอื่นๆเข้าไป
สหรัฐกับจีนอาจารย์อาจมองว่าแม้ว่ารอบนี้ไม่สำเร็จแต่ใน 90 วันไปถึงกรกฎาคมเนี่ยสำเร็จไหมคะจะปิดดีลกันได้ไหมคะ
จีน โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกว่าจะไม่ขยาย การเจรจาเกิน 90 วันซึ่งขณะนี้เหลืออีก 60 วัน แต่ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับโดนัลด์ทรัมป์เสมอ ถ้าผลประโยชน์มันยัง
ค่ะ
ไม่ลงตัวสำหรับเขา
ค่ะ
ผมคิดว่า ก็มีโอกาสที่ตอนนี้มันเหลือสัก60 วันก็มีโอกาสที่จะจบดีลกัน ใน 60 วันในเบื้องต้นตามคำสัมภาษณ์ว่าจะไม่ขยาย จากของโดนัลด์ทรัมป์เพราะนั้นก็จะจบกันใน 60 วันก็คือเดินก่อนวันที่ 9 กรกฎาคม ก็หวังจะเป็นแบบนั้นแต่ มันอาจจะจบแบบ เฟส 1หรือเปล่า เฟส 2เฟส 3ที่มีประเด็นอื่นๆตามมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่จบ
ค่ะ
นะ จบเนี่ยผมก็จะจบแต่อาจจะเป็นเฟส 1อาจจะเป็นเฉพาะสินค้าอย่างเดียวหรือมีพ่วง
ค่ะ
2-3 ประเด็นที่สหรัฐมีความกังวล แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่สหรัฐกังวล กับประเทศจีน ก็ไม่ใช่ว่าจีนจะตอบสนองทั้งหมด สิ่งที่สหรัฐทำขึ้นภาษี 145% ขนาดนี้เนี่ยจีนไม่เห็นด้วย 100% จีนไม่เห็นด้วย 100% อยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าจีนบอกว่าคุณต้องกลับไปเหลือ 0% ก่อน คุณต้องกลับไปเหลือ 0% ก่อน นะอันนี้ก็จบกันใน 60 วันยากเลยเหมือนกันนะ
อืม
ต้องบอกเรียนท่านผู้ฟังคุณกีตาร์ว่า จุดยืนของการเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยขณะนี้มีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราจินตนาการดูนะครับ สหรัฐบอกว่าการแก้ปัญหาของเขา ความไม่เป็นธรรมกับการค้าของประเทศจีน ขึ้นไป 145 แต่จีนไม่ได้มองจีนมองสหรัฐว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเป็นละเมิดกฎกติกาการค้าพหุภาคี คุณไม่มีความเป็นธรรมในทางการค้า คุณไม่ใช่เป็น free trade แต่สหรัฐต้องการ fair trade คือการค้าที่ยุติธรรม
อืม
จีนต้องการเป็นการค้าเสรี
ค่ะ
เฉพาะ แนวคิด ของการเจรจา และจุดยืนของการเจรจาของทั้งสองในรอบนี้เนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างอยู่แล้ว ท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูมันจะเข้าไปสู่การจบการดีลแค่ไหนแต่ผมก็หวังว่าใน60วันที่เหลือ อาจจะมีเฟสหนึ่งของการเจรจาเหมือนกรณีของอังกฤษกับสหรัฐอเมริกาที่จริงๆแล้วมันไม่ได้ full หรือ comprehensive deal เท่าไหร่นะครับก็คือไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดมันเป็นสัก 10% ของการเจรจาของ
ค่ะ
ทั้งสองประเทศอังกฤษกับสหรัฐอเมริกาครับผม